โอ้ น้ำส้มตำ ตำบักหุ่ง นี่กับปูนาจ้า ตรุษจีน ไหว้ไก่ ไหว้หมู แต่ถ้าอยากกินหนู นี่ค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง หนูปิ้งจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า สำหรับมื้อนี้มาเจอกับเอมอีกแล้วค่ะ กับช่อง BM Channel ค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินเลยค่ะ ส้มตำปูนา และก็หนูนาค่ะพี่น้อง <laughs> ตำบักหุ่งปิ้งหนูค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่ยันได้หนูมาจ้า มื้อนี้โตบักใหญ่เลยค่ะ มึงแน่ ใหญ่กว่าหน้า เกือบส่ำหน้าเอมเลย ป๊าด นี่แหละค่ะว่า ตรุษจีนไหว้ไก่ไหว้หมู แต่ถ้าอยากกินหนู นี่ค่ะ มาจ้ะพี่น้อง <laughs> มากินปิ้งหนูนากันค่ะ แซ่บๆเลย เดี๋ยวเด้อ เอาไม้มันออกก่อน <coughs> พ่อใหญ่ลาวเฮ็ดให้คักๆนะคะ พ่อใหญ่ยัน ปิ้งอย่างดีเลย ทาเกลือ โอ้ย จั่งแม่นสาดเพิ่นจบคัก พุ้นแล้วย่อง ย่องผัวออกสื่อนะคะ นี่ <laughs> มาพี่น้องแซ่บๆนำกัน โอ้ย นานๆสิได้กินปิ้งหนูเทื่อนึงนะคะ ผู้ใดบ่กินหนูขออภัยเด้อ เบิ่งได้นะจ๊ะ เอา หนังหนู ขาหนู กินขามันก่อนพี่น้อง ชิมชิม แซ่บแซ่บพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ปิ้งหนู <laughs> แซ่บๆนำกันเด้อจ้า ปิ้งหนู โตใหญ่คักจ้ะ นี่ลูกมันเด้พี่น้อง ลูกมัน มีใหญ่กว่านี้อีกค่ะ ตำบักหุ่ง มาค่ะ แซ่บๆนำกัน ก้านทูน อีกระปูเฮาไปขุดมื้อวานนี่ แซ่บ ตำบักหุ่งเผ็ดๆจักหน่อยจ้ะพี่น้อง มีแฮง หนังมันพี่น้อง <coughs> เป็นหวัดจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง มันหนาวมุกดาหารน่ะ มื้อเช้าหนาวหนาว ตื่นมาหมอกก็ลงแฮงจ้าพี่น้องช่วงนี้ สายๆมาแดดออก จังอุ่นนะจ๊ะ ช่วงเช้านี่คือเสื้อ 2-3 ตัวเลยเสื้อแขนยาว หนาวแฮง แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย นายเป็นหวัดเด้อ มื้อนี้เอ็มสิลงไป หน้าไฮ่นั่นอยู่ ไฮ่ที่เฮา ขุดกระปูตอนค่ำเมื่อวานนี่ กำลังพ้อฮูกระปูจ้ะพี่น้อง มันค่ำ แล้ว เดี๋ยวเด้อ <laughs> ก็แขวข่อย แล้ว บักผีบ้าอันนั้นมันก็นั่งอยู่อันในเถียงน่ะ ปู่ข่อยผัด เอางัวขึ้นมาแล้ว ข่อยก็เลยย้าน เลยขึ้นมาก่อนจ้ะพี่น้อง ย่าข่อยฮอดบ่ลงไปเมื่อวาน <laughs> ให้ปู่ลงไปเอางัวแทน โอ้ย แมงวัน จังไดครับ อันนี้คือบ้าแท้เด้อค่ะ บ่แม่นสายสืบเด้อพี่น้อง คนในบ้านล่ะ มื้อนี้สิลงไปอยู่ มาค่ะ แซ่บๆ นำกัน โอ้ ใหญ่คัก กินไปแล้วขาหนึ่ง กินบ่เบิดดอกจ้า ตัวใหญ่แฮง ลูกมัน ลูกหนูเด้เนี่ย ลูกยังส่ำนี่ แม่มันสิส่ำใด หนังมันพี่น้อง โอ้ย แซ่บๆเหมือนกันจ้าพี่น้องจ้า ตำบักหุ่งก็แซ่บ ตำเผ็ดๆ <coughs> โอ้ เผ็ด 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 แกมกะปู พูนพี่น้อง แทะหนู <laughs> กระดูกมันแข็งพี่น้อง หั่นบ่ได้ โอ้ เผ็ด ตามจริงแล้วหนูตัวนี้ หมาคาบมาค่ะพี่น้อง หมาคาบมาให้พ่อใหญ่เย็น เฮาบ่ได้ไปหาดอก ลาวย่างอยู่เฮือนนี่ล่ะ <laughs> หมาลีโอ ตัวสีแดงๆ ที่ไปนำเอ็มตลอดนะจ๊ะ ไปทุ่งไปไสก็ไปนำกันตลอด มันคาบให้พ่อมัน ตำบักหุ่งยามมื้อเที่ยง เช็ดก่อน โอ้ย อยู่มุกดาหารเพิ่นจัดงานอันตรุษจีนนะคะพี่น้อง ไผอยู่แถวมุกก็ไปเที่ยวได้เด้อจ้ะ ไปถ่ายรูปสวยๆ ค่ะ มีหม่องให้ถ่ายรูปหลายๆ อาหารการกินก็มีแต่แนวแซ่บๆ มื้อแลงเอ็มว่าสิไปอยู่ โอ้ย เผ็ดเผ็ด เช็ดมือก่อน เอาละค่ะ ฝากพี่ฝากน้องนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับเอ็มเนี่ยด้วยค่ะ ในการเฮ็ดคลิปค่ะ กับช่อง BM Channel นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ